วันนี้เลิกงานมาก็ทำกับข้าวกินนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ บางวันเราก็กิน บางวันเราก็ไม่ได้กินนะ แล้วแต่ความหิวอะไรเงี้ย เมื่อวานเราก็ไม่ได้กินอะไรดีๆเนาะ ตอนเย็นเหมือนจะแค่แบบว่าทำไข่ดาวกินอะไรเงี้ย ก็เลยเช้านี้ทำอะไรกินนิดนึง มีข้าวเหลือจากเมื่อวานอยู่พอดีนะคะ แล้วก็ปกติทำข้าวอ่ะไม่ค่อยได้ทำน้ำปลาพริกหรอก เพราะว่าขี้เกียจเนาะ แต่ว่าพอไม่ทำก็ไม่อร่อยทุกที ก็เลยวันนี้ทำก็ได้ จริงๆต้องใส่น้ำหน่อยนึงนะ เดี๋ยวใส่น้ำหน่อย มันจะได้ไม่เค็มเกิน เวลาทำพริกน้ำปลา ต้องใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึง แล้วก็ชูรสน้ำตาลนิดนึง เครื่องเยอะๆ ราดลงไป จริงๆมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะเลย แต่ว่าอยากทำเป็นคลิปแยกมากกว่า เพราะว่ามันต้องมีหลักทงหลักฐานด้วย มีรูปโพสต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ แล้วก็เรื่องใบขับขี่อะ เรานัดทำวันสอบแล้วใช่ปะ นัดสอบข้อเขียนอะ นัดแล้ว แต่ว่าลองทำในแอปแล้วไม่ผ่านสักรอบเลย แต่ใจเราอะคือเราอยากทำให้มัน อยากสอบให้มันเสร็จก่อนจะไปพักร้อน เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปพักร้อนที่ไทยใช่ปะ แล้วมันจะได้แบบหมดกังวลไปหนึ่งเปลาะ แบบว่าสอบทฤษฎีผ่านแล้ว แล้วก็กลับมาเรียนขับอย่างเดียวอะไรเงี้ย ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเลย เพราะว่าอ่านก็แบบว่าพยายามอ่าน ตอนไปทำงานก็พยายามอ่านอะไรเงี้ย อยู่บ้านก็ ก่อนหน้านี้อยู่บ้านไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ เพิ่งมาเริ่มอ่านตอนหลังๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีว่างอีกแค่อาทิตย์เดียว แล้วก็เดี๋ยวต้องไปสอบอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะ ทำกินเองใส่ไข่จุกๆไปเลย3ฟอง <coughs> กินข้าวผัดแล้วนึกถึงสมัยก่อนตอนที่อยู่เมืองไทย เราเป็นคนตอนทำงานโรงพยาบาลเราก็สั่งข้าวหน้าโรงพยาบาลมากินใช่ป่ะแบบว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนชอบกินอะไรซับซ้อนทำกับข้าวก็อยากทำอะไรเวอร์ๆแบบกับข้าวหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราไปสั่งร้านอาหารตามสั่งอ่ะคนปกติก็สั่งข้าวผัด หรือไม่ก็ข้าวราดกะเพราอะไรเงี้ยเราสั่งอะไรรู้ป่ะ ข้าวผัดราดกะเพราหมูกรอบอะไรเงี้ย ต้องมีข้าวผัดยืนพื้นหรือไม่ก็อะไรที่แบบว่ากินเสร็จได้ในตัวมันเองอะต้องมีอะไรแบบมาเคียงอะแต่ข้าวผัดกับหมูกรอบอะสั่งบ่อย กินเป๊ปซี่เหมือนเดิม น้ำเปล่าไม่เคยตกถึงท้อง
เนี่ยนะชีวิตของเราหลังเลิกงานมาก็หิวนะ ปกติก็มีกินบ้างไม่กินบ้างแล้วแต่วันนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเราเหมือนที่บอกไปเนาะไม่ได้กินอะไรดีๆ วันนี้ก็เลยอยากจะทำอะไรกินนิดนึง กินเสร็จแล้วเราก็ไปนอนนะ นอนแล้วก็ตื่นไปทำงานนะวนลูปไปอย่างนี้นะคะ บ๊ายบาย